สวัสดีครับทุกคนผมก๊อตนะครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับการสร้างบล็อกเกอร์นะครับวันนี้อยู่ใน EP ที่ 7 นะครับตามคำเรียกร้องนะครับก็มีเพื่อนๆนะครับท่านหนึ่งว่าอยากขอให้ทำต่อนะครับก็ ติดงานนะครับก็เลยไม่ได้มีความต่อเนื่องเท่าไหร่นะครับก็ช่วงนี้งานค่อนข้างที่จะยุ่งนิดนึงนะครับก็วันนี้นะครับก็เลยถือโอกาสนะครับมาแนะนำต่อนะครับในการสร้างบล็อกเกอร์ใน EP ที่ 7 การตั้งค่าสร้างรายได้ในบล็อกเกอร์นะครับพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับก่อนอื่นนะครับก็คือเราก็ต้องล็อกอินมาเหมือนเดิมใช่ไหมหน้านี้นะครับจะปกติเหมือนเดิมในส่วนของโพสต์ก็จะมีโพสต์ตรงนี้นะครับว่าเราทำกี่โพสต์ไปแล้ว ทุกอย่างนะครับก็คงจะเป็น guideline ให้แล้วนะครับวันนี้ก็เลยจะมาเกี่ยวกับการสร้างรายได้นะครับ ที่ทุกคนรอคอยนะ ตรงนี้นะครับแถบนี้ปุ๊บคลิกเข้าไป ทีนี้นะครับพอมาถึงหน้านี้แล้วเนี่ย เขาก็จะถามว่าเรามี Google Adsense หรือยังนะครับ Google Adsense คืออะไร Google Adsense ก็คือตัวที่จัดการให้โฆษณาเนี่ยปรากฏขึ้นในบล็อกของเรานะครับเราก็จะเป็นตัวคำนวณเกี่ยวกับทุกอย่างเลยในการจ่ายเงินเบิกเงินสถิติทุกอย่างเกี่ยวกับ โฆษณานะครับซึ่งเราต้องมีบัญชีตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับถ้าเราสมัครไว้อยู่แล้วมันก็ไปเชื่อมได้ถ้าเรายังไม่สมัครหรือยังไม่มีอะไรเลยก็กดที่สร้างตรงนี้นะครับหรือถ้าใครมีคำถามอะไรก็ไปดูในนี้ได้นะครับก็คลิกที่สร้าง Adsense นะครับมันก็จะเปิดหน้าใหม่ขึ้นมานะเปิดหน้าใหม่ขึ้นมาก็จะเป็นอีเมลนะครับอีเมลตรงนี้หมายถึงอะไรหมายถึงว่าอีเมลที่เราใช้สร้างบล็อกเกอร์ตัวนี้เป็นหลักมันก็เลยจะ fix ให้ตัวนี้เลยนะครับ ก็ ในส่วนนี้ ก็ให้เพื่อนๆเลือกอีเมลนะครับอีเมลที่ ใช้เป็นปัจจุบันและคิดว่าจะไม่เปลี่ยน นะครับ1คนต่อ1บัญชี Adsense เท่านั้นนะครับถ้าหากใครสร้างซ้ำแล้วเกิดเขาตรวจจับได้นะครับมีการแบนแน่นอนนะครับ ต่อมาก็ใส่ Website ของเราที่เราจะใช้ในการโฆษณาเกี่ยวกับ Adsense เนี่ยก็ใส่เข้าไปอันนี้มันก็จะ detect ให้นะครับก็คือเราใช้ตัวนี้อยู่แล้วเนาะ ตรงนี้ก็เป็นการติ๊กในการ รับข่าวสารนะครับถ้าไม่ต้องการก็ไม่ต้องนะครับเลือกประเทศ นะครับ ของเราก็จะเป็น ไทยเนาะ หรือใครอยู่ประเทศไหนก็ว่าไป นะครับ ไทย ปึ๊บแล้วก็อ่าน ส่วนตัวแล้วก็ไม่มีใครอ่านหรอก <laughs> ก็ติ๊กๆไปเลยนะครับหรือใครจะอ่านก็อ่านนะแล้วกดสร้างบัญชีนะครับ ในส่วนนี้ผมจะไม่สร้างนะครับผมก็แค่แนะนำเฉยๆนะครับเมื่อสร้างเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ Google Adsense ในส่วนนี้ผมจะขออนุญาตปกปิดข้อมูลนะครับในส่วนของ สถิติหรือรายได้หรืออะไรทุกอย่างนะครับ ผมขอไม่บอกนะ พอมาหน้านี้นะครับหน้าก็จะเป็นหน้าแรกเนาะหน้าแรกก็จะบอกรายละเอียดทุกอย่างรายได้เมื่อวาน7วันล่าสุดเดือนนี้28วันแล้วก็ยอดเงินรวมนะครับ หรือแม้กระทั่งโฆษณาตัวไหนที่มันได้เงินบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยสามารถเรียกดูได้หมดนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับเราจะตั้งค่าเนาะเราต้องมาที่ Website ตรงนี้นะครับ จากนั้นพอมา Website ตรงนี้ นะครับ มันก็จะมีการเผยแพร่ รหัส โฆษณาผมพูดผิดไหมเพิ่มรหัสคู่โฆษณาสิใช่เนี่ยเราก็ก๊อปตรงนี้ไปนะครับไปติดที่หน้า head นะครับ หน้า head อยู่ตรงไหนนะครับอยู่ตรงนี้นะ น่าจะเป็นที่ทีมนะแก้ไข แล้วก็แก้ไขให้ทีม L ก็จะมีอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ย มาใส่แท็ก head ตรงเนี้ยนะครับ แท็ก head ตรงเนี้ยใต้แท็ก head แล้วก็ก๊อปมาวางเลยนะครับ นะในส่วนนี้ข้อมูลผมอาจจะต้องเบลออีกครั้งนะครับเพราะว่ามันก็เป็น หลังบ้านเนาะก็อาจจะเปิดเผยไม่ได้นะครับก็เอามาวางตรงนี้แหละใต้แท็ก head ตรงเนี้ยเห็นไหม นะครับ จากนั้นแล้วก็กด save ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กลับมาที่ Google Adsense อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็ทำการเพิ่ม site ตรงนี้นะครับเมื่อเพิ่ม site ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับจะเป็นยังไงแบบนี้ใส่ URL URL คืออะไรนะครับ URL คือตรงนี้นะครับเนี่ย upskill blogger.blogspot.com เนี่ย เราก็ใส่เข้าไป แล้วก็บันทึกเสร็จแล้วมันก็จะได้ ตรงนี้มาเห็นไหม แต่ว่าบางคนนะครับบางคนนะ ตรงนี้อาจจะบอกว่าต้องทำการแก้ไขหรือไม่พร้อมหรืออะไรก็ว่าไปนั่นคือคุณยัง ไม่สามารถเปิดรายได้ได้นะครับก็คือต้องรอให้แบบนี้มันพร้อมก่อนเพิ่มตรงนี้เสร็จแล้วก็ต้องไปที่โฆษณานะครับโฆษณาเสร็จแล้วปุ๊บมันจะบอกว่าคุณสามารถ โฆษณาตรงไหนได้บ้างตรงนี้โฆษณาสามารถเปิดแสดงว่าคุณสามารถลงโฆษณาได้จากนั้นคุณก็ไป custom หรือ customize เนี่ยโฆษณาในนี้นะครับแก้ไข นะ จากนั้นระบบมันจะทำการคำนวณหรือ process ใน URL ที่เราลงไว้นะครับตรงนี้เห็นไหม นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวมันจะแสดงตัวอย่างขึ้นมาให้ดูนะครับ ตรงนี้จะเร็วจะช้าขึ้นอยู่กับ ความเร็วอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็การประมวลผลในหน้าเว็บบ้าง อาจจะมีข้อมูลเยอะมากอะไรนะครับ ก็ต้องรอ มาแล้ว ตรงนี้คือแพลตฟอร์มที่เป็นของพวกโทรศัพท์นะครับ เป็น 16:9 แนวตั้งเนาะนี่เห็นไหมเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนแบบนี้ ก็จะเป็นพวกคอมพิวเตอร์นะครับ PC อะไรแบบเนี้ยเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ ซึ่งมันก็จะระบุ ตำแหน่งโฆษณาอัตโนมัติให้ ในส่วนนี้ผมเลือกเป็นโฆษณาอัตโนมัติ เพราะว่าผมขี้เกียจทำ <laughs> นะครับ ตรงนี้นะครับตั้งค่าโฆษณา ถ้าจะเปิดก็เปิดตรงนี้นะครับ ตรงไหนก็อ่านไปนะครับ โฆษณาในหน้าเว็บ นะ โฆษณาในหน้าเว็บก็คือเป็นเลือกเอาหรือจะแบบ คุณต้องการโฆษณาแบบไหนอ่ะ ก็คือถ้าสมมติว่าเนื้อหาที่ตรงกันก็แบบเช่นแบบ โฆษณามันก็จะเลือกมาแบบเหมือนกับคัดกรองมาหน่อย ถ้าสมมติว่าเนื้อหาที่ไม่ตรงกันตรงนี้มันอาจจะแบบเอา อะไรล่ะ โฆษณาทั่วไปมานะครับ มันก็ไม่ได้ตรงใจกับลูกค้าที่เขามาดูในหน้าเว็บแล้วจะคลิกโฆษณาเพื่อให้เราได้เงินอย่างเงี้ย มันก็ไม่ตรงมันก็รกเฉยๆใช่ไหมครับ ผมก็เลยเลือกเนื้อหาที่ตรงกัน ตรงนี้ แล้วก็โฆษณาเลือกเอานะครับตำแหน่งแบบไหน network หน้าจอกว้างแบบไหนนะครับ ตัวโหลดโฆษณาตัวนี้สำคัญนะครับ ตัวโหลดโฆษณาหมายถึงเราจะกำหนดโฆษณาในหน้า Website เราเนี่ยแบบเนี้ย เยอะแค่ไหนนะครับ ถ้าเอาสูงสุดปุ๊บมันก็จะอัดมาให้ บางครั้งก็อาจจะมีโฆษณาซ้ำซ้อน อย่างเช่น โฆษณาของ บริษัทกอาจจะอยู่ 3-4 อันก็ได้นะ เพราะว่ามันเยอะไง บางทีโฆษณามันโหลดเข้ามาไม่ได้ มันอาจจะมีแค่บริษัทเดียวมันก็เลยเลือกมาลงให้ สุดท้ายมันก็เหมือนกับ รกเกินไป ผมก็เลยเอาไม่ต้องสุดนะครับเนาะโอเค ในส่วนฟีเจอร์เพิ่มเติมตัวนี้ก็จะมีประกาศนะครับ เกี่ยวกับความเป็นส่วนตัว สามารถซ่อนได้นะครับ อันนี้ส่วนนี้ผมก็ทำไปนะครับ แล้วสุดท้ายก็มาติ๊กกับใช้กับ Website ตรงนี้ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นในเกี่ยวกับAdsense นะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่า มันจะต้องมีการอนุมัติก่อนนะครับ โอเคไหม โอเค กลับมาที่หน้า Website ของเราปกติ ทีนี้เราจะไปที่ตั้งค่านะครับ ในส่วนของ Adsense จบไปแล้วนะ ทีนี้เรามาตั้งค่าแล้วเรามาเลือกที่ตรงข้างล่าง ซึ่งผมเคยบอกในคลิปก่อนหน้าแล้วแหละว่าให้ติ๊ก ตรงโฆษณาเนาะการสร้างรายได้นี่ การสร้างรายได้นะครับ นี่เราต้องติ๊กนะ ติ๊กเพื่ออะไร เราจะสามารถกำหนดมันได้ไงนะครับ ก็ติ๊กเปิดแบบนี้นะครับ ในส่วนนี้ก็ในบล็อกก็จบไปแล้วแค่นี้นะครับ โอเค สำหรับการสร้างนะครับ การสร้าง Adsense Google Adsense เนี่ยก็คือเพื่อนๆก็ควรที่จะ อ่านนิดนึงข้อกำหนดหรืออะไรหรือศึกษาเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับผมก็อาจจะไม่ได้บอกละเอียดมากเพราะว่ามันก็คงจะยาวเนาะ ผมก็คิดว่าเพื่อนๆก็น่าจะมีความรู้อยู่แล้วล่ะในส่วนหนึ่งที่ได้มาดูในคลิปนี้นะครับผมก็จะแนะนำเพียงเท่านี้ซึ่งบางเรื่อง มันอธิบายแบบลงละเอียดลึกไปก็ไม่ได้เพราะว่าบางครั้งมันก็ต้องเป็นสิ่งที่ต้องให้เพื่อนๆอ่ะไปต่อยอดอีกนิดนึงมันจะได้เหมือนกับว่าไม่ได้จับมือทำจนเกินไปนะเพื่อนๆก็จะได้แบบ เรียนรู้ด้วยตนเองด้วยแล้วก็จะได้จำได้นะครับถ้าผมบอกไปทั้งหมดปุ๊บมันก็จะทำเหมือนกันทั้งหมดทีนี้บางครั้งก็จะบอกว่าเฮ้ยผมทำไม่ถูกอย่างนั้นอย่างนี้นะครับซึ่งเอาจริงแล้วมันไม่มีใครผิดใครถูกหรอกครับมันขึ้นอยู่กับเทคนิคของแต่ละคนที่จะใช้นะครับ ผมก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะเอาไป ประยุกต์นะครับใช้กับงานในของเพื่อนๆได้นะครับ วันนี้ก็ฝนตกนิดนึงอาจจะมีเสียงฟ้าร้องรบกวนนะครับก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับเพราะว่ามันก็มีเวลาอย่างจำกัดเนาะก็เลยได้ทำนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็คงต้องพอแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็อย่าลืมกดติดตามนะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆแล้วก็เข้ามาดูได้อย่างรวดเร็วเนาะแล้วก็จะได้ไม่เกิดความล่าช้าเพื่อนๆก็จะได้เอาไป ประยุกต์ใช้กับงานตัวเองนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ